แล้วเนี่ย หาเล่นกล้องแล้ว เย้ จะมาจับกล้องถ่ายรูปยังไง เย้ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พบกับช่องน้องวายุ Channel นะครับผม นี่นะครับ ตอนกลางวันนะครับผม จะตักน้ำมาให้วายุกิน อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ขณะอยู่นี้ ดูเจ้าวายุกินน้ำนะครับ กินกับสายยางก็ได้ กินน้ำกับครุก็ได้นะครับผม อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็จะไปอยู่ร่มนะครับ นะ แล้วก็รอไอ ยังมาหากินน้ำอีกนะครับ เล่นน้ำแล้ว ตัวเล็กก็ให้กินน้ำวันละสองสามครั้งนะครับผม ไอ้ก็รอไอ้ ไอ้เจ้าอีนี่หรอวะ ส่วนแม่พลอยก็อยู่โน่นนะครับ หญ้าก็กินไปแล้วนะครับ เจ้าวายุ ง่วงนอนหน่อยนะครับ ปกติแล้วก็จะนอนกลางวันนะครับ ส่วนเจ้าเทวฤทธิ์ก็อยู่นู้นนะครับ กินหญ้าอยู่นู้น ส่วนด้านนี้ด้านหลังนี้ก็แม่พลอยนะครับนี่ อยู่ใกล้กับวายุเลยนะครับไม่ใช่แม่กันกลาวนะครับเป็นป้าของพลายวายุเลยนะครับผม มาเล่นกล้องอย่างแล้วเนี่ย มาเล่นกล้องแล้วเย้ จะมาจับกล้องถ่ายรูปยังไงเย้ ดูหลวงเล่นน้ำ ดูงวงนะครับ ว่า <laughs> โดดเล่นนะครับ ดูวิธีดื่มน้ำของเงาะ <laughs> ดูนะครับ กินเล่นๆนะครับ ไม่ได้หิวจริงๆดูวิธีดูดนะครับ ชอบหยอกชอบเล่นนะครับดูดแล้วก็ ดูดลายแรงจังลูก ดูปากนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินกล้วยเลยครับ2 วันแล้ว เจ้าหนุ่มผม ยาวผมแดง หันหลังมาให้ดูหางหน่อย หางสวยนะครับ หางยาวสวย ลากดินเลย ไปกินหญ้าไปแล้ว กินหญ้าก่อนเร็ว อย่าเล่นกล้องเด้อย่าเล่นกล้องอย่าเล่นกล้องเย้ อย่าจับกล้อง อย่าเล่นกล้องอย่าเล่นกล้องเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายแฟนคลับดู นี่แหละควานชอบอยู่ชอบมาเล่นกับควาน เป็นเด็กที่ติดควานนะครับ ถ้าตอนกลางคืนก็นู่นจะไปอยู่หน้าบ้าน ตอนกลางวันก็จะมาอยู่ร่มไม้ นอนเล่นร่มไม้นะครับ จะถือครุไปนะครับ ส่วนน้องพลอยก็ นี่นะครับ อยู่ข้างหลังโน้น พลายสมปอง นอนอยู่ร่มนะครับ ควานอยู่ไหนก็อยู่นั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็ไม่ให้กินหญ้าให้พักก่อนนะครับผม ขอบคุณแฟน FC ทุกคนนะครับ